สวัสดีค่ะทุกคนแพรวามาแล้วจ้ะมาอีกแล้ว พบกับแพรวาในคลิปนี้เนาะสาระไม่มีปากดีไปวันๆจ้ะ ดึกๆแบบนี้จ้ะหิวจ้ะพี่น้องเอ๋ย ก็เลยเข้าครัวมาหาค้นตู้เย็นว่ามีอะไรกินดึงเด้อทุกคนฉันก็พบ ซากฟอสซิลเยอะแยะมากในตู้เย็นฉันจ้ะก็ได้ผักค่ะอ่า คะน้าผักกะหล่ำเนาะ ได้มาม่าจ้ะมีไข่มีหมูยอ หมูยอเหลือจากตำตีนจ้ะพี่น้อง ก็เลยว่าจะผัดมาม่าดอกวันนี้ทำง่ายๆจ้ะดึกแล้วหิวจ้ะ นั่งนั่งทำงานอยู่ หิวข้าวจ้ะอันนี้น่าจะเป็น รอบสี่ทุ่มสี่ทุ่มกว่าอะไรประมาณนี้แหละจ้ะอืม ก็อยู่บ้านก็ดีอย่างงี้แหละจ้ะหิวตอนไหนก็กินตอนนั้นเนาะก็สังเกตที่หุ่นก็แล้วกัน <laughs> มามาดูฉันก็เตรียมของจะหั่นผักผักก็จะเหลืออย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะแต่ว่าฉันไม่ซีเรียสกับผักดอกเพราะว่าฉันไม่ค่อยชอบกินผักมากมายจ้ะน้อง ชอบเน้นเนื้อเน้นแป้งเน้นโปรตีนไปงั้นจ้ะ โอ้ย วันนี้ก็ นี่แหละใช้แก๊สอันเดิมจ้ะเพราะว่าฉันรู้สึกว่า เอาแก๊สอันน้อยมาทำกับข้าวถ่ายคลิปแล้วมันสบายไอ้เขาเรียกว่ามุมกล้องมันได้กว่าตอนหันหลังทำใส่เตาแก๊สอันใหญ่จ้ะฉันก็เลยไปซื้อแก๊สกระป๋องมาเติมมานี่ดาใช้เวลาถ่ายคลิปพี่น้อง นี่เตรียมไปจ้ะอาหารฉัน จะเอาอะไรมากมายเนาะก็ชีวิตทุกคนกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็ทำงานแล้วก็หาเงินจ้ะวนเวียนอยู่อย่างงี้แหละชีวิตไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลย ทำไปเดะนี่อันแล้วก็ตอนนี้ก็มาปรุงน้ำซอสจ้ะ ผัดมาม่านี่เป็นอะไรที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยเพราะว่ามันสิเค็มมันสิอะไรโพด ฉันเป็นคนหนึ่งที่ผัดมาม่าไม่เคยอร่อยเลยเด้อทุกคนวันนี้มาลองสูตรใหม่ก็คือฉันจะปรุงน้ำซอสข้างนอกก็จะเทใส่ คอยดูมันจะอร่อยฉันไหมมาม่าฉันก็เอาไปแช่น้ำแต่ฉันไม่ได้ลวกน้ำร้อนนะ ฉันดูตามเขามาเขาว่ามันถ้าเป็นสูตรแบบ แช่น้ำแล้วเอาไปผัดน่ะมันเส้นมันจะเหนียวนุ่มกว่ากัน ก็ลองดูก็แล้วกันทุกคนใครใครยังไม่เคยลองเนาะ ชีวิตฉันนี่ก็มีวนเวียนอยู่อย่างงี้แหละจ้ะทุกคนตื่นเช้ามาหาอะไรกิน กินกาแฟ อาบน้ำแต่งตัวทำงาน หิวข้าวก็กินจ้ะตอนเย็นนี่อยู่บ้านนี่ก็คือกินข้าวทำกับข้าวค่ำกินเสร็จแล้วก็นั่งทำงานต่อตัดคลิปดาพากย์คลิปดาอะไรดาต่างๆนานาของฉัน ดึกๆฉันหิวฉันจะเป็นคนกินดึกจ้ะส่วนมากแล้วฉันก็จะตื่นสายดาจักหน่อย หน่อยไหมคะ นั่นแหละมาเสร็จแล้วก็มาดูวิธีการผัดคนอื่นเขาตื่นสายเขานอนตั้งแต่สามทุ่มเนาะแต่ว่าฉันก็กว่าฉันจะได้นอนบางทีตีหนึ่งตีสองจ้ะ อันนี้วันนี้ฉันจะใช้กระเทียมเจียวเลยนะจ้ะกระเทียมเจียวกากหมูที่ฉันเจียวไว้นั่นแหละจะเอามาผัดเลย เพราะว่า ฉันว่ามันหอมดีจ้ะ ก็จะใช้สูตรนี้ไปเลยเพราะว่าขี้คร้านไม่ต้องจะได้ไม่ต้องทุบกระเทียม นี่ ดู รอกระเทียมไอ้นี่ รอกระเทียม รอกระเทียมร้อน ก็ยังว่าแหละจ้ะทุกคนชีวิตทุกคนแม่งมันโคตรจะเหมือนไม่เหมือนกันนะทุกคน มันแตกต่างกันไป เราจะไปวิพากษ์วิจารณ์ชีวิตคนอื่น เราจะไปว่าชีวิตคนอื่น ว่าอีนั่นเป็นอย่างงี้ อีนี่นอนตื่นสาย อีนี่นู่นนี่นั่น มันว่ากันไม่ได้หรอกจ้ะ ชีวิตแต่ละคน แล้วก็จังหวะชีวิตแต่ละคนนี่ไม่คือกัน บาง ฉันเชื่อว่าคนจะรวยขนาดไหน คุณก็มีปัญหาชีวิตจ้ะ คุณก็มีรู้จักได้เจอคำว่าจังหวะชีวิตจ้ะ แล้วหลายๆคนจะรวยขนาดไหนที่ฉันรู้จักมา ทุกคนมีปัญหาหมดจ้ะ อันที่รวยคักๆเลย ที่แบบ โอ้โห ยังไงก็เอาเขาไม่ล่ม ปัญหาเศรษฐกิจอะไรต่างๆนานา รู้ไหมทุกคนว่าปัญหาที่เขาเจอคืออะไร ปัญหาสุขภาพจ้ะ รักษากันไป นู่นไปนี่ไป เงินหมดคือเก่า แล้วคนที่ซวยหนักกว่าคนอื่นๆ คือรู้อะไร รู้อะไรไหม ทั้งเงินก็ไม่มี มีปัญหาชีวิต ปัญหาสุขภาพ ทุกอย่างรุมเร้า อันนั้นก็คือสุดยอดของความแบบนี้แล้วก็คือต้องเข้มแข็งทุกคน ตอนนี้บางคนเจอปัญหาเศรษฐกิจรุมเร้าเนาะ เงินทองไม่พอใช้หมุนไม่ทัน สู้ๆจ้ะ ฉันเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่ชีวิตคนเราน่ะมันมีขึ้นมีลงจ้ะ ไม่ต้องซีเรียสกับมัน แค่มีสติแล้วก็พยายามตั้งสติแล้วก็ผ่านมันไปให้ได้จ้ะ นี่ว่าแล้วก็ผัดมาม่าฉัน ใส่ซอสลงไปแล้ว ฉันก็เลยออกนอกเรื่องจักหน่อย ฉันอยากให้กำลังใจเนาะ เพราะว่าฉันเห็นหลายๆคนกำลังประสบปัญหาทั้งปัญหาชีวิต ปัญหาเพราะเมื่อคุณใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาเป็นคนน่ะทุกคน เมื่อคุณอายุพอสมควรแล้ว คุณจะรู้ว่าความรักเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตเลย หรือความรักเนี่ยเป็นเรื่องรอง เรื่องรักนี่ก็คือปัญหาต้องหา เขาเรียกว่าอะไร หาเงินให้ได้มากพอที่จะให้ชีวิตเองดำเนินไปอย่าง smooth อย่างมีความสุขเนาะ อันนี้มันคือเรื่องจริงจ้ะทุกคน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อจ้ะ เอาพูดง่ายๆ ตอนนี้ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละ ฉันก็กำลังมีปัญหาเศรษฐกิจ แต่ปัญหาเศรษฐกิจของฉันสภาพคล่องของฉันมันก็เกิดจากตัวฉันเองนั่นแหละจ้ะ ซึ่ง เออ ก็ช่างมันเถอะเนาะ เป็นการตัดสินใจครั้งที่ใหญ่โพดของฉันจนเกินตัวนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าก็รอดูให้ เดี๋ยวฉันก็สู้ เดี๋ยวฉันก็ผ่านมันไปได้เองแหละทุกคน อืม ฉันบอกตัวเองทุกวันว่าฉันสู้ๆ ฉันจะตั้งใจทำงานเพื่อที่ฉันจะกลับมาดีเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ฝืนทนสู้กันไปก่อนจ้ะ อืม โอเคนะ ผัดมาม่าฉันเสร็จแล้วทุกคน ฉันไม่ได้พากมาม่าจักเท่าไรเลยวันนี้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้ะ ไป รอบดึกจ้ะ แบบที่ไม่ต้องไปตลาด บ๊ายบาย